เป็นไงครับนักศึกษาครับผ่านไป EP ที่ผ่านมานะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับที่เราทิ้งท้ายกันคำว่ากับดักธุรกิจบริการเนี่ยเราต้องระวังกับดักเรื่องอะไรบ้างซึ่งวันนี้เนี่ยเราเอามาฝากทั้งหมดตัว4กับดักซึ่งดร.เอกเนี่ยได้เคยได้พูดไว้นะครับอาจารย์ก็ได้นำมานะครับให้นักศึกษาได้ดูกันนะครับว่ากับดักแรกเนี่ย เป็นกับดักเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับตัวแรกนะครับกับดักที่1ก็คือเรื่องของตัวเทคโนโลยีครับตัวเทคโนโลยีเองนักศึกษาทราบไหมครับว่าตัวเทคโนโลยีทางการตลาดเนี่ยนะครับมันถูกใช้ เป็นเครื่องมือเนี่ยทางการตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับจากปี 2018 ถึง 2019 เนี่ยเราพบว่ามีเทคโนโลยีทางการตลาดเนี่ยถึง 7,040 เทคโนโลยีกันเลยทีเดียวถามกับนักศึกษาว่า 7,000 เทคโนโลยีเราใช้ครบไหม ทางการตลาดใช้ครบไหมทางธุรกิจบริการใช้ครบไหมตอบนักศึกษาได้ทันทีเลยครับว่าใช้ไม่ครบฮะ ถ้าเราวิ่งตามเทคโนโลยีทุกก้าวเราวิ่งตามเทคโนโลยีทุกครั้งเนี่ย รับรองว่าเราตามไม่ทันนะเพราะมันเปลี่ยนแปลงเราต้องยอมรับเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีแต่เราต้องรู้จักเลือกเทคโนโลยีเข้ามาใช้ครับอย่างเช่นร้าน Target เนี่ยครับมีการนำเทคโนโลยี AI เข้ามาในการใช้ตรวจจับมีการใช้วิเคราะห์ตัวพฤติกรรมผู้บริโภคมีการเรื่องของภาคบริการเข้ามาตัว ร้าน Target ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับมีการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคซึ่งเป็นเคสกรณีที่เล่ากันมานะครับว่าโอ้มีลูกสาวบ้านบ้านหนึ่งนะครับเขามาซื้อของจากร้าน Target นะครับแล้ววันหนึ่งร้าน Target นะครับก็ส่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแคตตาล็อกหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวัยเริ่มต้นของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ นักศึกษาเชื่อไหมครับว่าผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับ เห็นว่า Target เนี่ยส่งเรื่องพวกนี้เข้ามาแล้วบ้านเขามีแต่ลูกสาวเขาโกรธร้าน Target อย่างมากเลยฮะว่าเฮ้ย you ส่งสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย you จะส่งเสริมให้ลูกสาวฉันท้องเหรอ ร้าน Target ก็ทำการตรวจสอบครับว่าโอ้ เขาก็วิเคราะห์ระบบแล้วจากสิ่งที่เขาซื้อไปเนี่ยลูกสาวเขาซื้อไปเฮ้ยมันคนท้องระบบมันผิดพลาดเหรอแต่ยังไงร้าน Target ครับก็ต้องไปขอโทษลูกค้าครับว่ามันเกิดการผิดพลาดครับร้าน Target ไปขอโทษลูกค้าถึงบ้านฮะ แต่แม่ของเด็กสาวคนนี้เนี่ยกลับบอกกับร้าน Target ว่า you ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอกแต่สิ่งที่ฉันเนี่ยต้องขอบคุณ you ว่า you ทำให้ฉันรู้ว่าลูกสาวฉันท้องแล้ว นี่ความฉลาดของระบบ AI ที่ร้าน Target เอามาสามารถวิเคราะห์ได้ 99.99% เลยครับว่าแต่ละคนที่มาซื้อของเนี่ย เขาเป็นอะไร เขาเป็นโรคเบาหวานไหม เขาท้องไหม หรือเขาเป็นโรคความดันไหมนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจากพฤติกรรมการซื้อหรือจากพฤติกรรมการใช้สินค้าเนี่ยสามารถบอกได้ และสามารถส่งต่อไปยังธุรกิจภาคของสุขภาพ หรือโรงพยาบาลว่าเอ้ยลูกค้าท่านนี้จะเป็นอะไรลักษณะยังไง มีการเชื่อมต่อข้อมูลกันในอนาคตนะครับ ตรงจุดนี้เองนะครับก็คือเรื่องของ AI เข้ามาใช้ เรามาดูอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นที่นิยมมากในปี 2020 แล้วก็แบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยจับจ้องมองกันอย่างมากในการมาสร้างเครือข่ายมาสร้างพันธมิตรกัน เรามาดูตัวนี้นะครับ เรียกว่าตัว Smart Speaker Smart Speaker เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือการสั่งการด้วยเสียงฮะแล้วมันก็จะทำตามที่เราสั่งการเราบอกว่าเราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมานะครับรถ MG ที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเราบอกว่าเปิดสลูปปิดสลูปมันก็สามารถทำให้เราได้สามารถสั่งเปิดปิดแอร์อะไรเราสั่งด้วยทำไมครับ ข้อความเสียงบอกปิดผ้าม่านให้หน่อยนะครับปิดไฟให้หน่อยเราสั่งผ่าน Smart Speaker ทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงจุดนี้เองครับ Smart Speaker นะครับมีบริษัทที่ทำตัว Smart Speaker เนี่ยครับก็จะมีตัว Google Home นะครับแล้วก็มี Amazon Alexa นะครับแล้วก็มีของตัว Apple HomePod นะครับตรงจุดนี้เองนะครับก็มีบริษัทเนี่ยครับอยู่ 3 บริษัทที่ทำอยู่เป็นหลักๆ แล้วก็ถือครองส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่โดยในปี 2022 เนี่ยนะครับเราคาดการณ์กันว่าตัว Google Home เนี่ยครับที่ทำตัว Smart Speaker เนี่ยครับจะได้รับความนิยมมาก แล้วก็จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยถึง 48% โดยเช่นเดียวกันเลย ตัว Smart Speaker เนี่ยครับมันจะมีผลต่อตัวผู้บริโภค และมีตัวผลต่อผู้ประกอบการ ซึ่งเราจะเห็นว่าแบรนด์ที่ทำเนี่ยอยู่ที่ถือครองตลาดโดยส่วนใหญ่เนี่ยมี 3 แบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแบรนด์ของตัว Google ตัว Amazon หรือว่าตัว Apple นะครับตรงจุดนี้เองเนี่ยครับเราจะเห็นว่าถ้าเราสั่งการบอกว่าฉันต้องการทานอาหารนะ ที่เป็นสเต็กนะ แต่ถ้าเราไม่ไปเราทำธุรกิจเกี่ยวกับภาคบริการตัวสเต็กเนี่ยเราไม่ได้ไป co กับตัว Smart Speaker ของบริษัทต่างๆ Smart Speaker พวกนี้ก็จะไม่แนะนำร้านของเรา เราบอกว่าเราเป็นร้านทำผมที่ Delivery มาถึงบ้านเลยนะ แต่ถ้าเราไม่ไป co กับ Smart Speaker พวกนี้นะครับ มันก็จะส่งผลให้เราว่าลูกค้าหาเราไม่เจอ ฉะนั้น Smart Speaker เนี่ยครับเขาบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวภาคบริการและภาคเขาเรียกว่าการขายสินค้าเป็นอย่างมาก เพราะว่าทำไมครับ Smart Speaker สามารถบอกผู้บริโภคได้ว่าอยู่ต้องซื้อของใคร นะครับตัว Smart Speaker ตัว Smart Speaker เองเนี่ยนะครับเรามีการคาดการณ์กันว่าในปี ตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2021 นะครับจะมีมูลค่าตลาดถึง 20.6 ล้านนะครับซึ่งมีมูลค่าค่อนข้างที่จะสูงมากพอสมควร ตรงจุดนี้เองนะครับจากเทคโนโลยีเนี่ยที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ทำให้เกิดอย่างที่อาจารย์พูดขึ้นมา Airbnb ถ้ามันไม่มีเรื่องของตัวโซเชียลไม่มีเรื่องของแอปพลิเคชัน มันก็ไม่สามารถเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา และอีกตรงจุดหนึ่งนะครับปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีเกิดนอกจากแอปเขาเรียกว่าอะไรนะครับที่เราผ่านมา Uber หรือว่าเราเรียกว่า Grab Taxi อะไรต่างๆ แต่ปัจจุบันมันมีคำว่า Liluna ทางเดียวกันไปด้วยกันของไทยนะครับว่าไปทางเส้นทางเดียวกันมีการสามารถแชร์ แล้วก็ไปรถคันเดียวกันได้ ก็มีแอปพลิเคชันตัวนี้เกิดขึ้นมา เรียกว่า Liluna นะครับมีการเกิดตัวเรียกว่าอะไรครับ การซ่อมบ้านเราหาช่าง เราไม่รู้จะหาช่างได้ยังไง ก็เกิดแอปพลิเคชันการหาช่างขึ้นมานะครับ Traveloka นะครับรวมทุกสิ่งทุกอย่างรวมทุกอย่างเลย ทั้งไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินโรงแรม เป็นลักษณะแบบนี้มาที่แอปพลิเคชันเดียวมาที่เว็บเว็บเดียวจบในเรื่องเดียวเลยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือมีการเทคโนโลยีมีเรื่องของตัวโซเชียลเข้ามาเฮ้ยอาจารย์ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยโซเชียลมันสำคัญใช่ไหมสำหรับภาคธุรกิจบริการและภาคการขายสินค้า อาจารย์ต้องตอบว่าในการทำธุรกิจภาคบริการเนี่ยหรือว่าการขายสินค้าเราอย่าเริ่มที่เทคโนโลยีครับ โอ้ทำไมอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ล่ะ ทั้งที่พูดมาเนี่ยเทคโนโลยีมันมีความสำคัญ เราไม่อยากให้เริ่มที่เทคโนโลยีครับ เราอยากให้เริ่มที่ Original Model ครับ หรือให้เริ่มที่โมเดลของธุรกิจครับ โมเดลของธุรกิจเนี่ยครับ เราจะต้องไม่เริ่มที่เทคโนโลยีครับ เราต้องมองปัญหาของลูกค้าครับ ถามว่าเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าพวก Grab Food เกิดขึ้นมาได้ยังไง Food Panda มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันเกิดมาจากที่ว่าลูกค้า มีปัญหาว่าฉันออกไปแล้ว ฉันต้องไปคอยคิว ฉันร้อน ฉันไม่อยากออกไป ฉันไม่อยากอาบน้ำ สิ่งเหล่านี้ครับมันเกิดจากปัญหาของลูกค้า เกิด Grab Bike ขึ้นมา เพราะว่าต้องไปรอวินมอเตอร์ไซค์ราคาไม่เท่ากัน มันจึงเกิดพวกนี้ขึ้นมา ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาจากปัญหาหรือความต้องการของลูกค้า ฉะนั้นถ้าเราหาความต้องการของลูกค้าไม่เจอ หรือเราหา insight ไม่เจอธุรกิจเราก็ไม่เกิดครับ ถามว่าถ้าเทคโนโลยีมันมาเร็วกว่าความต้องการของลูกค้า มันก็จบฮะ ฉะนั้นเราอย่าเริ่มที่เทคโนโลยีฮะ เราต้องเริ่มที่คำว่าปัญหาของลูกค้าครับ เราต้องเริ่มคำว่าโมเดลของธุรกิจ แล้วก็ค้นหาช่องว่าง ค้นหาเขาเรียกอะไรจุดบอดของคู่แข่งขันนะครับ แล้วเราก็สร้างตัวเหล่านี้ขึ้นมาครับ กับดักที่2ครับ ก็จะเป็นกับดักเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์กับเรื่องของออฟไลน์ฮะเราต้องยอมรับเลยนะครับว่าทุกวันนี้ ทุกกูรูแทบพูดเลยบอกว่าต้องเปลี่ยนไปเป็นออนไลน์นะ ต้องเปลี่ยนไปเป็นออนไลน์นะ แต่ เราขอบอกเลยนะครับว่าไม่จำเป็นฮะ ทุกวันนี้โลกของผู้พฤติกรรมผู้บริโภคใช้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ เราจะมาเห็นเรามาดูกันนะครับ ตัว แม่มณีเอง อันนี้เป็นตัวของSCB เป็นสแกน QR code ฮะเป็นสแกน QR code แล้วก็จ่ายตังกันตามร้านค้าต่างๆเนี่ยถามว่าทุกแบงก์มีไหมมีฮะแต่ที่ยืนอยู่ได้เนี่ยก็คือแม่มณีฮะ ของกรุงไทยก็มีครับเป๋าตุงครับกสิกรมีแมวกวักๆอย่างเงี้ยฮะนะครับถามว่าเอาไปตั้งไว้ให้กับร้านแม่ค้าแม่ค้าคว่ำฮะ คว่ำครับหลังจากพนักงานบอกให้ตั้งแล้วก็พอพนักงานเดินไปก็คว่ำฮะเพราะมันเกะกะร้านเขาฮะ แต่ของ SCG แม่มณีครับไปแจกเหมือนกันครับแต่เป็นไงครับพอจะคว่ำครับว้าว คว่ำไม่ได้เว้ย แม่มณีเป็นเทพอ่ะเป็นนางกวักคว่ำแล้วฉันต้องขายไม่ดีเลยต้องตั้งอะไรครับแม่มณีเอาไว้ฮะซึ่งแม่มณีเนี่ยก็อยู่จนถึงปัจจุบันนี้เองตัวแม่มณีเองเนี่ยครับก็มีการค่อนข้างที่จะแพร่หลายแล้วก็ประสบความสำเร็จมากของตัว SCG นะครับตัวแม่ค้าเองเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ตัวผู้บริโภคเนี่ย ใช้มากที่สุดนะครับในปัจจุบันนี้ครับตัว SCG นะครับโทษครับตัว SCB เองเนี่ยครับก็มีการสร้างแม่มณีเนาะเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับตั้งอยู่นะตามศูนย์การค้าตั้งอยู่ที่ตลาดสดนะครับขนาดใหญ่ก็เป็นสัญลักษณ์ของว่าฉันมีแม่มณีอยู่ในตลาดเหล่านี้นะฉันมีแม่มณีอยู่ในห้างสรรพสินค้าเหล่านี้นะครับตัวแม่มณีเองเนี่ยนะครับตรงจุดนี้เองเนี่ยแม่มณีจากความเชื่อตรงนี้นะครับตัว SCB เองมีการปลุกเสกแม่มณีฮะ เนาะตั้งแม่มณีแล้วเนี่ยเป็นไงครับจะค้าขายร่ำรวยค้าขายรุ่งเรืองมีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะครับแม่มณีก็เปรียบเสมือนตัวอะไรครับนางกวักเนาะเปรียบเสมือนนางกวัก อันหนึ่งนะครับปัจจุบันมีการถวายน้ำแดงแม่มณีแล้วมีการถวายพวงมาลัยมีการถวายสร้อยแม่มณีตรงจุดนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ถ้า SCB ไม่เข้าใจลูกค้า คือตัวแม่ค้าที่จะตั้งไม่เข้าใจพฤติกรรม ตัว QR code พวกนี้ก็จะถูกคว่ำครับรู้ว่าแม่ค้านับถืออะไร สิ่งเหล่านี้ครับแม่ค้าตั้งแล้วก็ทำไมครับอันเนี้ยการตั้งมันเป็นออฟไลน์ฮะแต่ออนไลน์คือตัว QR code ถ้าเราไม่เข้าใจลูกค้าจบเลยฮะฉะนั้นตัว SCB เนี่ยก็ต้องขอชื่นชมเขาว่าเขาทำค่อนข้างที่จะได้ดีและประสบความสำเร็จมากนะครับฉะนั้นเราอย่ายึดติดตัวออนไลน์กับตัวออฟไลน์ครับแต่สิ่งที่เราสำคัญมากที่สุดเราต้องเป็นยังไงครับออนไลน์ฮะเข้าไปในชีวิตลูกค้าและเข้าใจของชีวิตลูกค้าครับโดยเฉพาะภาคธุรกิจบริการเนี่ยเป็นสิ่งเป็นหัวใจสำคัญมากเลยถ้าไม่รู้และไม่เข้าใจหัวใจของลูกค้าหรือชีวิตของลูกค้าเนี่ยภาคธุรกิจบริการจบเลยครับฉะนั้นตัวคำว่าออนไลน์นี่อยากจะฝากเรื่องอะไรครับเรื่องแรกครับคือต้องไม่แบ่งโลกครับไม่ว่าจะเป็นโลกของออนไลน์หรือออฟไลน์ทุกวันนี้ อาจารย์นั่งกินข้าวเล่นโทรศัพท์มือถือครับแต่เราก็มีบนโต๊ะอาหารที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยเราก็จะเห็นว่ามีการแปะป้ายประชาสัมพันธ์มีการแปะตัวโปรโมชั่นของร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆอยู่บนโต๊ะอาหารฉะนั้นเราอยู่บนโลกนี้เนี่ยเราใช้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เราอย่าแบ่งโลกครับและการไม่แบ่งโลกนี้เราต้องเข้าใจชีวิตลูกค้าครับเข้าใจชีวิตลูกค้าและทำให้ชีวิตลูกค้าเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับอันนี้คือกับดักที่2เราต้องอย่าติดกับดักนี้ครับต่อมาครับกับดักที่3เรียกว่าตัว Ecosystem ครับหรือการขังคุกลูกค้ามีแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับในโทรศัพท์มือถือเนี่ยทุกอย่างจะต้องใช้ของฉัน โหมันอะไรล่ะทุกอย่างจะต้องใช้ของฉันเนาะเป็นรูป Apple นะเนาะครึ่งเสี้ยวนะครับฉะนั้นตรงจุดนี้เองเนี่ยแม้กระทั่งสายชาร์จแบตเนี่ยถามว่าถ้าเราลืมเราไปยืมของซัมซุงเราไปยืมของหัวเว่ยได้ไหมตอบได้ทันทีเลยครับใช้ไม่ได้ฉะนั้นลูกค้ารู้สึกว่าฉันไม่มีอิสระในการใช้ครับลูกค้าไม่ชอบให้เกิดการที่ต้องบังคับใช้ของฉันเพียงอย่างเดียวฉะนั้นมันส่งผลต่อแบรนด์ของเขาเป็นอย่างมากในภาวะในตลาดปัจจุบันทำให้ มียอดขายและจำนวนลูกค้าหรือจำนวน ผู้มาใช้บริการเนี่ยลดลงค่อนข้างที่จะอย่างมากเลยเพราะการขังคุกลูกค้าครับฉะนั้นเราจะต้องไม่เขาเรียกว่าอะไรครับขังคุกลูกค้าเราจะต้อง Open Source ครับ คือ Open Source เนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี้ยเราต้องบอกว่ามันเป็นการตลาดยุคใหม่ฮะ มันไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันครับแต่มันเป็นเรื่องของความร่วมมือครับเราจะเริ่มเห็นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คู่แข่งขันกันเนี่ยเริ่มมาจับมือเริ่มมาเป็นพันธมิตรกันเริ่มมาเป็นธุรกิจร่วมด้วยกันเหมือน smart speaker เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าเริ่มมีแบรนด์ใหญ่ๆเข้ามาเชื่อมโยงกับตัวของ smart speaker นะครับฉะนั้นการตลาดยุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันครับแต่มันเป็นเรื่องของความร่วมมือครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับเราต้อง Open Source ครับเราจะต้องไม่งกฮะ แบ่งปันให้กับคู่แข่งแบ่งปันกับให้กับธุรกิจที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรานะครับอีกอันนึงเราต้องเปิดใจครับเปิดใจในสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับว่าโอ้เราไม่สามารถทำคนเดียวหรือเราไม่สามารถที่จะเอาลูกค้าทั้งหมดเนี่ยมาเป็นของเราได้และสิ่งที่สำคัญนะครับลูกค้าจะต้องใช้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านี้ได้ครับกับดักสุดท้ายครับกับดักที่4ครับเรียกว่า Make up Story ครับในปัจจุบันหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะบอกว่าการทำการตลาดหรือการทำภาคบริการต้องเป็นทำธุรกิจแบบสีเทาๆแต่ทุกวันนี้จะต้องเป็นสิ่งที่มันไว้ครับคือขาวสะอาดเลยฮะขาวสะอาดฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยคือในโลกโซเชียลที่มันเขาเรียกว่าอะไรครับมีการใช้กันค่อนข้างที่จะเยอะมากเนี่ยรู้ทันทีเลยครับว่าอยู่พูดโกหกอยู่ใช่ไหม อยู่บริการที่ไม่ดีใช่ไหมแล้วอยู่มาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเลิศสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณใช่ไหมสิ่งเหล่านี้ครับต้องไม่มีการใช้คำพูดเหล่านี้ต่อไปหรือไม่มีการสื่อออกไปในสื่อต่างๆว่าฉันคือสิ่งที่ดีที่สุดฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นงานภาคบริการของพรีเวดดิ้งที่มีการโฆษณาที่สวยหรูฮะแต่ถ้าเวลาทำจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นตามที่คำพูดเลยครับมีการแฉมีการขุดคุยกันในโลกของออนไลน์เนี่ยอย่างมากเลยฉะนั้นทุกวันนี้ครับถ้าเราทำผิดหรือพูดโกหกพูดเขาเรียกว่าอะไรครับไม่จริงเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยครับมีในโลกออนไลน์เนี่ยขุดคุณไปมากกว่า10ปี20ปีแน่นอนถ้าเขาขุดได้นะฮะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับโลกออนไลน์เนี่ยรู้จักตัวคุณมากกว่าตัวของเราเองเนาะตัวของเราเอง อันนี้ก็จะเป็นการเรื่องของการแฉ เนาะร้านบุฟเฟ่พวกนี้ครับเกิดจากการโกหกเกิดจากการออกโปรโมชั่นที่หลอกลวงนะครับ เสือดำเราไม่ต้องพูดนะครับว่าโลกโซเชียลขุดคุยกันมากขนาดไหนก็เกิดจากการสร้างเรื่องกันขึ้นมาตรงจุดนี้เองนะครับว่าการทำการตลาดในทุกวันนี้ห้ามทำการตลาดสีเทาคือห้ามโกหกโดยเด็ดขาดฉะนั้นห้าม make up story ครับเราต้องใช้คำว่าออร์แกนิกฮะธรรมชาติพูดความจริงไม่ดียังไงมีข้อบกพร่องยังไงบอกลูกค้าไปเลยครับลูกค้ารับได้ครับดีกว่าให้ลูกค้าเนี่ยมารู้ที่หลังผ่านคำโกหกของเราครับไอ้คำว่าการโกหกของเราเนี่ยต้องยอมรับความผิดพลาดครับเนาะต้องยอมรับความผิดพลาดเริ่มทำการตลาดสีเทาแล้วก็เตรียมยอมรับความเสี่ยงอย่างเช่นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันว่ามันสามารถเกิด วิกฤตของไวรัสเข้ามาได้นะมันสามารถทำให้ธุรกิจเราเนี่ย จากที่มัน อะไรครับจุดพีคสูงสุดมันสามารถลงต่ำสุดได้เราไม่เคยคาดคิดว่านักท่องเที่ยวจะหายจากประเทศเราไปมากกว่า 90% ฉะนั้นในภาคธุรกิจบริการการท่องเที่ยวหรืออะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้โรงแรมเนี่ย เราต้องยอมรับว่ามันตกลงไปวูบมากฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับเราต้องมีการปรับเครื่องมือของเราเราต้องมีการปรับกลุ่มลูกค้าเราใหม่หาลูกค้าเราใหม่เราต้องมีการปรับ process ของเรากระบวนการฉะนั้นในช่วงที่เกิดวิกฤตนี้อาจารย์เห็นโรงแรมหลายๆโรงแรมรีสอร์ทหลายๆรีสอร์ทเนี่ยครับ ไม่ได้ปลดพนักงานออกครับ แต่เขาเปลี่ยนฮะนักศึกษารู้ไหมครับว่าเขาเปลี่ยนอะไรฮะ เขาเปลี่ยนตัวเองจากที่บอกว่ามันไม่มีลูกค้ามาหาแล้วอ่ะเขาจะทำยังไงฮะเขาทำการเดลิเวอรี่อาหารนะ เป็นข้าวแกงข้าวถุงข้าวกล่องเนี่ยครับไปให้กับลูกค้าเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายไปเลยครับถามว่าทำให้โรงแรมเขาฟื้นคืนได้ไหมมันไม่ใช่หรอกครับแต่เขาสามารถรักษาตัวพนักงานเขาได้เปลี่ยนกระบวนการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าไม่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ครับหรือไม่ยอมรับความเสี่ยงในช่วงนี้ครับธุรกิจมันก็จะไปไม่รอดจากที่ได้เงิน100บาทเนี่ยครับเรามาได้เงินเพียง20บาท30บาทดีกว่าเราไม่ได้เงินหรือเราไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเลย0บาทนี่คือตัวกับดักที่4นะครับห้าม make up story ครับต้องพูดความจริงฮะ นะครับฉะนั้นสิ่งที่ฝากไว้กับดักอย่าติดกับดัก4เรื่องครับเรื่องแรกคือเรื่องของเทคโนโลยีครับอย่าติดกับดักเทคโนโลยีเรื่องที่2อย่าติดกับดักออนไลน์ออฟไลน์ฮะเรื่องที่3ครับอย่าติดกับดัก Ecosystem หรือการขังคุกลูกค้ากับดักที่4ครับเราอย่าติดคำว่า make up story หรือการพูดโกหกครับฉะนั้นจะต้องฝากไว้เราต้องเปลี่ยนตัวเอง move ตัวเองบอกว่าทำไมครับตัวแรก ฉันจะต้องเริ่มที่โมเดลธุรกิจฮะ หรือคำว่า original model ครับตัวที่2ครับเราไม่ได้เริ่มที่อะไรครับ ออนไลน์กับออฟไลน์แต่เราต้องเข้าใจชีวิตของลูกค้าครับนั่นคือเรื่องของตัวออนไลน์ครับและอีกตัวหนึ่งครับตัวที่3ครับเราต้อง Open Source ครับอย่างงกครับเปิดใจกว้างครับเราสามารถเชื่อมกับคู่แข่งขันได้เราก็สามารถเชื่อมโยงกับธุรกิจที่ต่อเนื่องกับเราได้ตัวที่4ครับห้ามโกหกครับต้องออร์แกนิกครับพูดความจริงเป็นธรรมชาติมากที่สุดซึ่งผู้บริโภคเนี่ยสามารถยอมรับได้เราต้องยอมรับครับว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกมันเต็มไปด้วยอะไรครับทางเลือกฮะลูกค้ามีทางเลือกเยอะแยะมากมายฮะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมาใช้ธุรกิจเราธุรกิจเดียวเราจะทำยังไงให้บริโภคจดจำเราได้ทำยังไงให้บริโภคเนี่ยประทับใจเราได้ทำยังไงให้บริโภคเนี่ยเกิดความจงรักภักดีต่อเราสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งสำคัญในธุรกิจบริการ ก่อนที่จะจบ EP นี้อาจารย์ขอฝากภาพนี้ไว้ครับ เราจะเห็นว่าเขาบอกว่าไม่มีใครถามว่าอร่อยไหมแต่ขายหมดทุกล็อตที่ปลูกฮะ เขาขายแตงโมใช่ไหม ไม่ใช่ฮะแต่เขาขายรูปร่างรูปทรงของแตงโมฮะ เอ้ยมันคืออะไรอาจารย์ยังไม่ได้บอกใน EP นี้นะแต่ก็จะบอกใน EP ต่อไปว่าไอ้สิ่งทำคำนี้เนี่ยที่ทิ้งไว้ให้กับพวกเราว่าไม่มีใครถามว่าอร่อยไหมแต่ขายหมดทุกล็อตที่ปลูกเนี่ยมันคืออะไรแล้วจะมาทำกับธุรกิจบริการในแต่ละบทแต่ละบทเนี้ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต้องฝาก EP ต่อไปก่อนจบนะครับเนาะไวรัสเราต้องทำไมครับใส่แมสนะฮะวันนี้อาจารย์ไม่ได้ใส่แมสเนาะคงไม่ได้ติดกับพวกเรานะครับฉะนั้นเรื่องที่2ครับต้องอยู่บ้านนะอย่าออกไปด้านนอกโดยไม่จำเป็นนะครับแล้วก็มีการล้างมือนะครับแล้วก็ทำไมครับไม่เอามือเนี่ยมา เรียกว่าแปะที่จมูกป้ายที่ปากป้ายที่ดวงตาดังนั้นมันเกิดความเสี่ยงทั้งหมดครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาคงได้รับประโยชน์จาก คลิป2คลิปนี้สำหรับตัวนักศึกษาเองนะครับเดี๋ยวเราจะพบกันต่อไปเข้าสู่ทฤษฎีของ Service Marketing Management นะครับอันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยกันแบบ Introduction ขึ้นมานะครับว่าเอ้ยมันเป็นยังไงโลกเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ